ในคำสอนของพระพุทธเจ้าการฟังเป็นหนึ่งในปฏิบัติที่สำคัญ เพื่อช่วยให้เราบรรลุความรู้แจ้ง และพัฒนาจิตใจ พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าการฟังไม่ใช่แค่การได้ยินเสียงแต่เป็นศิลปะแห่งการเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในคำพูดด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถพัฒนาปัญญาเมตตาและปลดปล่อยจิตจากความวุ่นวายได้ การฟังและความเงียบในพระพุทธศาสนา การฟังเป็นการปฏิบัติสมาธิ การฟังเป็นส่วนหนึ่งของสมาธิวิปัสสนา ในพระพุทธศาสนาเมื่อเราฟังจิตต้องนิ่งและไม่ถูกรบกวน จากความคิดหรืออคติการฟังไม่ใช่เพียงเพื่อผู้อื่น เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการฟังตนเองเช่นความคิดความรู้สึกและเสียงในใจ ประสบการณ์ในชีวิตจริง เมื่อฟังคนที่กำลังทุกข์เราไม่ควรรีบให้คำแนะนำแต่ควรฟังด้วยความเมตตาเพื่อเข้าใจโดยไม่ตัดสิน ซึ่งเป็นการปฏิบัติสติในชีวิตประจำวัน ความเงียบมีค่าเท่าทองคำ ในพระสูตรพระพุทธเจ้ามักใช้ความเงียบเพื่อถ่ายทอดคำสอนบางคำถามพระองค์ไม่ได้ตอบตรงๆ แต่แสดงความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย ความหมายของความเงียบ ความเงียบแสดงถึงปัญญาเมื่อเราไม่ถูกดึงเข้าไปในข้อโต้แย้งหรืออารมณ์ชั่ววูบเราจะเห็นความจริงได้ชัดเจนขึ้น ความเงียบยังเป็นวิธีการยอมรับแทนที่จะพยายามเปลี่ยนแปลง หรือควบคุมสถานการณ์ความเงียบช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความเป็นจริง การฟังและศีลธรรม ในพระพุทธศาสนาศีลข้อหนึ่งที่สำคัญคือ ไม่พูดเท็จ และไม่พูดคำหยาบหรือยุแยง ซึ่งบ่งบอกว่าคำพูดมีพลังอันยิ่งใหญ่การจะให้คำพูดมีค่าเราต้องฟังอย่างตั้งใจและเข้าใจความหมายก่อนพูด ประโยชน์ของการฟังและความเงียบ เชื่อมโยงจิตวิญญาณ การฟังช่วยให้เราเชื่อมโยงกับผู้อื่น และทุกสรรพสิ่งรอบตัวในการสนทนาหากเราฟังด้วยใจจริง ไม่ใช่แค่หูเราจะรู้สึกถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับคนตรงหน้า ปลดปล่อยความทุกข์ คนที่ทุกข์ไม่ต้องการคำแนะนำที่ซับซ้อน แต่ต้องการคนที่ฟังเขาอย่างจริงจัง การฟังลึกซึ้งสามารถรักษาบาดแผลในจิตใจ เพราะมันทำให้คนรู้สึกว่า เขาได้รับการเข้าใจและยอมรับ เรียนรู้และเติบโต ผู้ที่รู้จักฟังเป็นผู้ที่ถ่อมตน และตระหนักว่าตนเองยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกมาก เมื่อเราเงียบเราจะเปิดรับความรู้และประสบการณ์จากผู้อื่นได้มากขึ้น วิธีปฏิบัติการฟังและความเงียบ ฟังด้วยสติ ในทุกขณะให้ฝึกฟังอย่างตั้งใจเมื่อฟังจงละทิ้งอคติ และความตั้งใจที่จะตอบสนองเพียงแค่ตั้งใจฟังสิ่งที่ผู้อื่นพูด ฝึกความเงียบ ความเงียบไม่ใช่การหลีกหนีแต่เป็นการมีอยู่ที่ลึกซึ้งในชีวิตประจำวันให้จัดเวลานั่งเงียบๆฟังลมหายใจและเสียงธรรมชาติวิธีนี้จะช่วยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันและสงบจิตใจ ตั้งคำถามในเวลาที่เหมาะสม การฟังไม่ได้หมายถึงการนิ่งเฉยเสมอไปหลังจากฟังอย่างถี่ถ้วนแล้ว ให้ตั้งคำถามที่จริงใจเพื่อช่วยให้ผู้อื่นมองเห็นปัญหาหรือขยายความหมายของการสนทนา ความท้าทายในการฟังและความเงียบ อัตตาขัดขวาง บางครั้งเราไม่สามารถฟังอย่างแท้จริงได้เพราะอัตตาเราอยากพิสูจน์ว่าตนเองถูกหรือรอโอกาสแสดงความคิดเห็น วิธีแก้ไข ฝึกระวังอัตตาจำไว้ว่าจุดมุ่งหมายของการฟังคือการเข้าใจไม่ใช่เอาชนะ แรงกดดันทางสังคม ในสังคมปัจจุบันความเงียบมักถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอหรือไม่มีความคิดเห็นแต่ผู้ที่แข็งแกร่งจริงๆคือคนที่รู้จักเลือกเงียบในเวลาที่เหมาะสม และพูดคำที่ถูกต้อง วิธีแก้ไข จงฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและอย่าให้ความคิดเห็นภายนอกมาบั่นทอนจิตใจ การฟังในชีวิตประจำวัน ฟังผู้อื่น ในครอบครัวที่ทำงานหรือความสัมพันธ์ทางสังคมการฟังอย่างจริงจังจะสร้างความไว้วางใจและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ฟังตนเอง ในชีวิตที่เร่งรีบเรามักลืมฟังเสียงในใจตนเองให้ตั้งคำถามทุกวันว่า ฉันรู้สึกอย่างไร สิ่งใดสำคัญที่สุดตอนนี้ ฟังธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นครูแห่งความเงียบเมื่อเราอยู่ในธรรมชาติ ฟังเสียงลมเสียงนกหรือเสียงใบไม้ร่วง จะทำให้จิตใจสงบและแจ่มใสมากขึ้น การฟังและความเงียบเป็นคุณค่าที่ไร้กาลเวลานำความสงบสุข และปัญญามาสู่ชีวิต ในพระพุทธศาสนาสิ่งเหล่านี้เป็นวิธีปฏิบัติที่ช่วยพัฒนาจิตวิญญาณและนำไปสู่การหลุดพ้น จงจำไว้ว่าการฟังอย่างตั้งใจไม่ใช่เพียงของขวัญที่เรามอบให้ผู้อื่น แต่ยังเป็นของขวัญที่เรามอบให้ตนเองเมื่อฟังด้วยสติและเงียบด้วยปัญญาเราจะสามารถใช้ชีวิตที่มีความหมายเต็มไปด้วยเมตตาและความเข้าใจ การฟังในความสัมพันธ์ทางสังคม การฟังเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อวิจารณ์ ในความสัมพันธ์การฟังไม่ใช่เพียงเพื่อหาคำตอบหรือแย้งแต่เพื่อเข้าใจผู้อื่นหลายคนมักฟังอย่างผิวเผินเพียงเพื่อเตรียมตัวโต้ตอบหรือวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสาเหตุของความขัดแย้ง พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกคนมีความทุกข์ของตนเองการฟังด้วยความกรุณา และปราศจากอคติ จะช่วยให้เราเข้าใจเขามากขึ้น และยังฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตนในตัวเราเอง ตัวอย่าง หากเพื่อนเล่าเรื่องความผิดหวังในการทำงานแทนที่จะรีบบอกเขาว่า คุณควรทำแบบนี้ ให้ตั้งใจฟังและถามว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ วิธีนี้ไม่เพียงทำให้คุณเข้าใจเขามากขึ้น แต่ยังช่วยให้เขาค้นพบทางแก้ไขด้วยตัวเอง การฟังเพื่อสร้างความไว้วางใจ การฟังอย่างจริงใจเป็นหลักฐานสำคัญของความสัมพันธ์ เมื่อเราฟังด้วยใจจริงคู่สนทนาจะรู้สึกถึงความเคารพ และความใส่ใจ ซึ่งช่วยสร้างความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น ในครอบครัวหากพ่อแม่ฟังลูกโดยไม่ตัดสิน หรือตำหนิลูกจะกล้าบอกเล่าความรู้สึก และปัญหาของตัวเองในทางเดียวกันผู้นำที่รู้จักฟังความคิดเห็นของลูกน้องจะสร้างบรรยากาศการทำงานที่เต็มไปด้วยความร่วมมือและความสามัคคี การฟังในหลักธรรมทางพุทธศาสนา การฟังธรรมะ การฟังธรรมะเป็นวิธีเรียนรู้ที่สำคัญในพุทธศาสนาการฟังธรรมะอย่างตั้งใจหมายถึงการฟังด้วยสติ และพิจารณาความหมายอย่างลึกซึ้ง การปฏิบัติ เมื่อฟังพระธรรมเทศนาควรมีจิตที่เปิดกว้างไม่รีบตัดสินหรือยึดติด หลังฟังควรนำคำสอนนั้นมาพิจารณาและปรับใช้ในชีวิตเพื่อเรียนรู้ด้วยตัวเอง การฟังเพื่อเปลี่ยนแปลงความทุกข์ ในอริยสัจสี่พระพุทธเจ้าสอนให้มองเห็น ทุกข์เป็นความจริงขั้นแรกเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตการฟังอย่างลึกซึ้งช่วยให้เราเข้าใจต้นเหตุของความทุกข์และนำไปสู่การดับทุกข์ ตัวอย่างเมื่อคุณโกรธใครบางคนแทนที่จะตอบโต้ทันทีให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมฉันถึงโกรธ ความโกรธนี้มาจากอะไร การฟังเสียงในใจของตัวเองช่วยให้คุณมองเห็นต้นตอของปัญหาและจัดการกับอารมณ์ได้ดีขึ้น การฝึกปฏิบัติการฟังและความเงียบ การฟังด้วยสมาธิ ให้เวลา 10-15 นาทีทุกวันเพื่อฝึกฟังเสียงรอบตัวอาจเป็นเสียงธรรมชาติ เช่นเสียงนกเสียงลม หรือแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตัวเอง ประโยชน์ ช่วยฝึกสมาธิและเพิ่มความสามารถในการจดจ่อ ช่วยทำให้จิตใจสงบและลดความเครียด การหยุดก่อนตอบสนอง ในการสนทนาประจำวันก่อนตอบคำถาม หรือแสดงความคิดเห็น ให้หยุดคิดสักครู่ความเงียบชั่วขณะนี้ ไม่เพียงช่วยให้คุณตอบอย่างมีเหตุผล แต่ยังแสดงถึงความเคารพต่อคู่สนทนา การเขียนบันทึกการฟัง ในแต่ละวันลองจดบันทึกเกี่ยวกับการฟังของคุณเช่น วันนี้ฉันได้ฟังใคร ฉันเข้าใจเขามากน้อยแค่ไหน ฉันจะปรับปรุงการฟังของตัวเองได้อย่างไร ประโยชน์ เป็นวิธีการทบทวนและพัฒนาทักษะการฟัง ช่วยให้คุณตระหนักถึงคุณค่าของการสนทนาในชีวิตประจำวัน ความเงียบและปัญญา ความเงียบช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ผู้ยิ่งใหญ่หลายคนในประวัติศาสตร์พบแรงบันดาลใจจากความเงียบ เมื่อจิตใจสงบ และไม่วุ่นวายเราจะสามารถมองเห็นความคิดใหม่ๆ ได้ชัดเจนขึ้น ความเงียบเป็นการแสดงความเคารพ ในบางสถานการณ์ความเงียบสื่อถึงความเคารพได้มากกว่าคำพูดตัวอย่างเช่น ในช่วงเวลาที่เพื่อนหรือคนใกล้ชิด เผชิญความทุกข์การเงียบเพื่ออยู่ข้างๆพวกเขาจะมีความหมายมากกว่าการปลอบใจด้วยคำพูด ความเงียบเพื่อการสังเกต ในวิปัสสนาความเงียบคือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราสังเกตการทำงานของจิตเมื่อจิตนิ่งเราจะมองเห็นความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นและดับไป ความเชื่อมโยงระหว่างการฟังความเงียบและความสุข การฟังและความเงียบเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสุขเมื่อเราฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจเราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเมื่อเราฟังตัวเองเราค้นพบความสงบและความหมายในชีวิต ความสุขไม่ได้อยู่ไกลมันอยู่ในความสามารถของเราที่จะฟังและเงียบ พลังของการฟังและความเงียบไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสื่อสารแต่ยังเป็นวิถีชีวิตที่ลึกซึ้งเมื่อเราฟังเราเชื่อมโยงกับโลกและผู้อื่น เมื่อเราเงียบเราค้นพบสติปัญญาและความสงบในจิตใจ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการฟังเสียงธรรมชาติเสียงของคนใกล้ตัวและเสียงในใจของตัวเอง และให้ความเงียบเป็นเพื่อนแท้ของคุณบนเส้นทางสู่ความสุขและการรู้แจ้ง การฟังตนเอง กุญแจสู่ความเข้าใจตัวเอง การฟังเสียงภายใน หนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่เราทุกคนควรเรียนรู้คือการฟังเสียงของตัวเองชีวิตสมัยใหม่ ที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบทำให้เรามักถูกดึงดูดไปกับงานความสัมพันธ์และความกังวลในชีวิตประจำวันจนลืมที่จะหยุดฟังความรู้สึกความคิดและความต้องการที่อยู่ภายใน การฟังเสียงภายในตัวเองต้องอาศัยความซื่อสัตย์และความกล้าหาญ ซึ่งหมายถึงการยอมรับอารมณ์ด้านลบเช่นความกลัวความโกรธ หรือความเศร้าแทนที่จะพยายามกดข่ม หรือเมินเฉยเมื่อเราเข้าใจอารมณ์เหล่านั้น เราก็จะสามารถปลดปล่อยและเยียวยาตัวเองได้ การฝึกปฏิบัติ ใช้เวลา 5-10 นาทีทุกวันในพื้นที่เงียบสงบวางมือบนหน้าอกปิดตาและถามตัวเองว่า วันนี้ฉันรู้สึกอย่างไร มีสิ่งใดที่ทำให้ฉันกังวลใจ จดบันทึกความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสิน หรือพยายามเปลี่ยนแปลงในทันที การฟังเสียงของร่างกาย นอกจากจิตใจแล้วร่างกายของเรายังส่งสัญญาณสำคัญมาถึงเราเสมอไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดความอ่อนล้าหรือความสบายใจสิ่งเหล่านี้ล้วนสะท้อนให้เห็นว่า เราดูแลตัวเองดีพอหรือไม่ ตัวอย่าง หากคุณรู้สึกหมดแรงให้ถามตัวเองว่า ฉันได้พักผ่อนเพียงพอแล้วหรือยัง เมื่อรู้สึกหิวแทนที่จะกินแบบเร่งรีบลองเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพและกินด้วยสติพร้อมเพลิดเพลินกับรสชาติ การฟังร่างกายช่วยให้เราใช้ชีวิตที่กลมกลืนกับตัวเองและสร้างพื้นฐานสำหรับสุขภาพกายและจิตใจที่ดี อุปสรรคของการฟังและวิธีเอาชนะ ความเร่งรีบและการขาดสมาธิ อุปสรรคใหญ่ของการฟังคือการขาดสมาธิเรามักถูกดึงดูด ด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โซเชียลมีเดีย และงานต่างๆ ทำให้ไม่สามารถจดจ่อกับการสนทนาหรือเวลาที่ควรให้กับตัวเอง วิธีแก้ไข ฝึกช่วงเวลาที่ปราศจากเทคโนโลยี ในแต่ละวันเช่นปิดโทรศัพท์ขณะสนทนากับครอบครัวหรือขณะทำสมาธิ มุ่งเน้นไปที่คนตรงหน้าหรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ โดยหลีกเลี่ยงการทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน การมีอคติและการตัดสินล่วงหน้า อคติทำให้เราฟังโดยไม่เข้าใจจริงหากเรามีความคิดล่วงหน้าต่อบางคนเรามักจะได้ยินแต่สิ่งที่ตรงกับความเชื่อของเราและละเลยส่วนที่เหลือ วิธีแก้ไข เมื่อฟังใครบางคนให้เตือนตัวเองว่า เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยแต่เราสามารถฟังเพื่อเข้าใจเขา จงอยากรู้อยากเห็นและตั้งคำถามแทนที่จะด่วนสรุป การฟังและศิลปะแห่งการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การฟังไม่ใช่เพียงทักษะแต่เป็นศิลปะในการสื่อสารคนที่รู้จักฟังจะทำให้ผู้อื่น รู้สึกว่าได้รับความเคารพและเข้าใจ ซึ่งช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การใช้ภาษากายเมื่อฟัง ขณะฟังแสดงความสนใจผ่านทางสายตาการแสดงออกทางสีหน้า และท่าทางเช่น การพยักหน้าเบาๆ หรือยิ้มในเวลาที่เหมาะสม การสรุปและการตอบกลับ เมื่อฟังเสร็จลองสรุปประเด็นหลักหรือให้ข้อเสนอแนะ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณเข้าใจถูกต้อง และทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าคุณตั้งใจฟัง ตัวอย่าง ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิดคุณรู้สึกว่าใช่ไหม การเงียบเมื่อจำเป็น บางครั้งการไม่พูดอะไรเลยก็ทรงพลังกว่าคำพูดการเงียบในเวลาที่เหมาะสม ช่วยสร้างพื้นที่ให้ผู้พูดได้แสดงความรู้สึกหรือไตร่ตรองสิ่งที่พูดไป การฟังและสติปัญญา การฟังเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกสติเมื่อคุณฟังด้วยความตั้งใจคุณจะไม่เพียงแค่เชื่อมโยงกับผู้อื่น ได้ลึกซึ้งขึ้น แต่ยังช่วยให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ การฟังในสมาธิ ในสมาธิคุณสามารถฝึกการฟังด้วยการจดจ่อที่เสียงรอบตัวเช่นเสียงนกร้องเสียงลม หรือแม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเอง ประโยชน์ ช่วยเพิ่มสมาธิและความสามารถในการจดจ่อ ทำให้จิตใจสงบและลดความเครียด นำสติไปใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อพูดคุยกับใครสักคนจงมุ่งเน้นไปที่การสนทนาหลีกเลี่ยงการคิดถึงอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต ให้ทุกคำพูดและการกระทำสะท้อนถึงการอยู่กับปัจจุบัน ความหมายลึกซึ้งของการฟังและความเงียบ การฟังไม่เพียงช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่น แต่ยังเป็นประตูสู่การรู้แจ้งอีกด้วย ในพระพุทธศาสนาการฟังธรรมะด้วยจิตที่ไม่ยึดติดช่วยให้เราเปิดรับปัญญาอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันความเงียบเป็นที่ซึ่งปัญญาและความจริงที่ลึกซึ้งที่สุดถูกเปิดเผยเมื่อจิตใจสงบเราจะเชื่อมโยงกับธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเองโดยไม่ถูกรบกวนจากเสียงภายนอกหรือความคิดภายใน พลังของการฟังและความเงียบไม่ได้เป็นเพียงการกระทำแต่เป็นวิถีชีวิตการใช้ชีวิตที่รู้จักฟังคือการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจการใช้ชีวิตที่รู้จักเงียบคือการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบและปัญญา ให้แต่ละวันเป็นโอกาสในการฟังผู้อื่น ฟังธรรมชาติ และฟังตัวเอง และให้ความเงียบเป็นเพื่อนแท้ของคุณในการเดินทางสู่ความสงบ และการรู้แจ้ง